กังหันลมผลิตไฟฟ้าในบ้านเราแบ่งออกเป็นสองชนิดตามลักษณะของแกน คือกังหันลมที่มีแกนหมุนในแนวแกนนอน ส่วนมากออกแบบให้เป็นชนิดที่ขับใบกังหันด้วยแรงยกนะครับ เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนขนานกับทิศทางของลม โดยมีใบพัดเป็นตัวตั้งฉากรับแรงลม มีอุปกรณ์ควบคุมกังหันให้หันไปตามทิศทางของกระแสลม เรียกว่าหางเสือ นอกจากนั้นก็ยังมีอุปกรณ์ป้องกันกังหันชำรุดเสียหายขณะที่เกิดลมพัดแรง กังหันลมที่มีแกนหมุนในแกนแนวตั้ง เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนและใบพัดตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของลมในแนวราบ ซึ่งทำให้สามารถรับลมในแนวราบได้ทุกทิศทางยังไงล่ะครับ
ความเร็วของอากาศที่ไหลเนี่ยที่เราเรียกว่าลมเนี่ยนะฮะ เราก็จะเอานำมาใช้ในการที่จะ ขับเคลื่อนให้ใบของกังหันลมเนี่ย สามารถที่จะ ปั่น ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าตัวของ generator เนี่ยเพื่อออกมาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะฮะ เมื่อพอลมปะทะใบกังหันปุ๊บเนี่ย ตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แรงยกตัวนะฮะก็คือใบกังหันเนี่ย สร้างแรงชนิดหนึ่งขึ้นมานะฮะก็คือแรงยกตัวแรงแรงนี้เนี่ยก็นำไป ต่อกับตัวของ generator คือเพลาของเพลาของตัวใบเนี่ยจะไปต่ออยู่กับตัว generator นะฮะตัว generator ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าตัวปั่นไฟฟ้านั่นเองนะฮะเมื่อเมื่อเมื่อได้ต่อตัวตัวของ generator แล้วเนี่ยไฟฟ้าก็จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเปลี่ยนจากพลังงานพลังงานกลนะฮะที่หมุนเนี่ยนะฮะไปปั่นกับตัวของขดลวดนะฮะขดลวดที่อยู่ในตัว generator นี้เนี่ยก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมานะครับพอกระแสไฟฟ้าที่ออกมาเนี่ยเราก็สามารถจะเอากระแสไฟฟ้าตรงนี้ไปใช้งานได้นะ
ใบพัดคือส่วนประกอบหลักของกังหันลมที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานจลน์ให้กลายเป็นพลังงานกล และกังหันลมก็คือเครื่องจักรกลอย่างหนึ่งที่สามารถรับพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมให้เป็นพลังงานกลได้ จากนั้นก็นำพลังงานกลมาใช้ประโยชน์โดยตรง เช่นการบดสีเมล็ดพืช การสูบน้ำ หรือว่าในปัจจุบันนี้ก็ใช้ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า
อืมพี่ตั้มสรุปกังหันลมนี่ผลิตกระแสไฟฟ้ายังไงอะคะ
โอ้ยพี่เอ๋ยไม่ต้องไปถามหรอกพี่ตามมาเขาไม่รู้หรอกไม่งั้นเขาจะเงียบทำไม
ลมที่พัดมาปะทะใบกังหันก็เหมือนกับที่ตั้มเอ๋ยเก็ตเอาแรงน้ำมาปะทะกับช้อนที่ผูกติดกันเป็นใบพัดคล้ายๆกับกังหันลมพอน้ำที่เปรียบได้กับลมซึ่งเป็นพลังงานจลน์มาปะทะเข้ากับช้อนก็จะทำให้ช้อนหมุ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 นแล้วก็เกิดเป็นพลังงานกลขึ้นและพลังงานกลนี่เองที่ทำให้ไฟฟ้าติด แกนหมุนของใบพัดจะเป็นตัวฉุดให้แกนขดลวดทองแดงของไดนาโมหมุนเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า โดยที่แกนหมุนของใบพัดนั้นจะเชื่อมต่อกับฟันเฟืองที่มีกลไกในการทดรอบ เพื่อเพิ่มความเร็วรอบในการหมุนนี้ให้กับแกนของไดนาโม การทำงานของฟันเฟืองนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย จะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับการทำงานของฟันเฟืองจักรยานนั่นแหละครับ คือขนาดวงล้อของเฟืองด้านหน้าที่เราใช้เท้าปั่นนั้น จะมีขนาดใหญ่กว่าวงล้อของเฟืองด้านหลังจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราปั่นหมุนฟันเฟืองด้านหน้าที่มีขนาดใหญ่กว่า ระยะทางที่ได้จากการหมุนเพียงหนึ่งรอบนั้น เทียบได้กับระยะทางการหมุนของฟันเฟืองด้านหลังที่มีขนาดเล็กนับสิบรอบทีเดียว เราจึงหมุนฟันเฟืองด้านหน้าเพียงช้าๆก็สามารถฉุดให้ฟันเฟืองด้านหลังนั้นหมุนได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นใบพัดของกังหันลมจึงสามารถฉุดแกนขดลวดทองแดงของไดนาโมให้มีความเร็วรอบมากพอที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองครับ
ไดนาโมนี่ก็จะหลักการก็คือ ขดลวดหมุนตัดสนามแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีอยู่สองฝั่งนะฮะก็คือมีฝั่งขั้วเหนือและขั้วใต้ใช่ไหมฮะ เส้นแรงแม่เหล็กก็จะวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วใต้หมุนเวียนกันไปนะฮะเมื่อเมื่อไหร่เนี่ยที่เรามีมีสนามแม่เหล็กนะครับไปตัดกับ ขดลวดตรงนี้นะฮะก็เมื่อ พอขดลวดเนี่ยไปหมุนตัดกับสนามแม่เหล็กที่ที่มันวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วใต้อยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะฮะ ในทางของ ฟิสิกส์แล้วเนี่ยก็จะเกิดไฟฟ้าขึ้นมาไฟฟ้าที่ได้เนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าเรียกว่าไฟฟ้ากระแสสลับนะเนื่องจากว่ามันเคลื่อนที่ตัดระหว่างขั้วเหนือไปขั้วใต้ขั้วเหนือขั้วใต้ไปเรื่อยๆนะ
น้องๆยังจำกันได้ไหมครับว่าตอนที่ตั้มเอ๋ยและเก็ตไปดูการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อนนั้น ได้มีการพูดถึงไดนาโมด้วย ทีนี้เราก็มาทวนความจำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าไดนาโมคืออะไร ไดนาโมคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า ไดนาโมนั้นก็ประกอบไปด้วยขดลวดและก็แกนแม่เหล็ก ซึ่งมีขั้วแม่เหล็กที่แตกต่างกันเมื่อใช้พลังงานกลหมุนแกนแม่เหล็กก็จะเกิดสนามแม่เหล็กตัดกับขดลวด แล้วก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวด
อืมพี่ตั้มแต่ว่าเอ๋ยก็สังเกตเห็นนะว่าบางทีอะลมมันพัดไม่สม่ำเสมออะ
อืม
อะไรอย่างนี้เวลาผลิตกระแสไฟฟ้ามันจะสม่ำเสมอเหรอคะ
นั่นน่ะดิพี่ตั้มแล้วอย่างนี้สมมติเรากำลังหุงข้าวอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะสุกไหมอะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยรู้ป่าวเพราะเหตุนี้แหละนักประดิษฐ์หรือว่าวิศวกรเนี่ยนะจึงต้องสร้างที่กักเก็บพลังงานหรือว่าแหล่งพลังงานอื่นสำรองขึ้นมามันจึงทำให้เนี่ยการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะไม่มีวันสะดุดเลยแหละ
แบตเตอรี่มีหน้าที่สะสมพลังงานที่ผลิตจากกังหันลม และเก็บเอาไว้ใช้ในเวลาที่กังหันลมไม่หมุน หรือว่าไม่ผลิตไฟฟ้า ถ้าหากเปรียบเทียบกับระบบกักเก็บน้ำฝน มันก็คือถังเก็บน้ำนั่นเอง